อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแกะ กล่องคริสต์มาสนะคะ วันนี้จะมีอะไรนะข้างในคะ
พอใจได้ของขวัญนี้มาจากไหนคะ
มาจากโรงเรียนค่ะ เรามาแกะกันเลย
แก้กันกับเพื่อนชื่ออะไรคะ
แกะ มะลิค่ะ
อ๋อ อ่ะคุณแม่พาแกะนะคะ อันนี้มีโบด้วย
ในกระเป๋าก็มีนะ หนูมีสองอัน
นะคะ
ใช่ หนูมีโบ
อ่ะเดี๋ยวทีละอันลูกมานั่งลงก่อน
ว้า ว มันจะมีอะไรไหม
อ่ะถอยหลังมาถอยหลังมาไพลินมานั่งนี้
เย้ มันจะมีอะไรไหมว้ายทำไมมันมีกล่องอย่างนี้นะ
มีอะไรนะ
มีอะไรนะ
เรามาลุ้นกันเลย
จะมีตุ๊กตาไหม หรือ มันเป็นอย่างนี้
ฮัลโหล อะไรคะ
ของกินค่ะ
เป็นอะไรคะ ข้างในเป็นอะไรคะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตขอบคุณค่ะมันหนึ่งอย่าเร็ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่มันหนึ่งด้วย
ค่ะ
แชร์น้องได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ อ่ะคุณแม่แกะให้ค่ะ
ตอนนี้คืออะไร
ใครได้ของพอใจไปคะ
ว้าวปลาลินค่ะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแชร์ให้ค่ะ
ปลาลิน
ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ
เอาตัวนี้นะ
โอเค เก็บไว้ก่อนปึ๊บ อ่ะนี่พอใจถือไว้ กินอันนี้ไหม อันนี้อันนี้เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
โอเค
หนูแกะเป็น
วันนี้วันนี้บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย